ตัวนี้คือขาตั้งกล้องไม้เซลฟี่ วิธีใช้ก็เอาออกขึ้นมา เราปรับองศาได้เลยนะครับจะเอาแหงนขึ้นแหงนลงนะ มือถือใครนะครับ ถ้าเป็น iPhone เป็นอะไรที่เป็นแบบแม่เหล็กนะ เราสามารถติดได้แบบตรงๆเลยนะครับ ปรับแนวตั้งแนวนอนได้เลยอิสระเลยนะครับ แนวตั้งแนวนอนได้อิสระเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวตกไม่ต้องกลัวหล่นนะครับ แม่เหล็กดูดแรงมากนะ นี่นะครับเขาตัวนี้สูงเกือบร้อยเจ็ดสิบเซนเลยนะ สูงหกสิบกว่าเซนโอ้ยอุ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 ้ยเป็นแบบสามขานะ เป็นแบบสามขาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะมีปุ่มบลูทูธให้นะครับ มีปุ่มบลูทูธให้ เราสามารถแกะบลูทูธออกมาได้นะ นี่จะมีปุ่มบลูทูธให้นะครับ เวลาไปเที่ยวไปไหนมาไหนคนเดียวนะ ไม่ต้องง้อใครถ่ายนะครับ เราสามารถใช้บลูทูธถ่ายได้เลยนะครับ เห็นไหม ดูความสูงของเขานะครับ เขาจะสูงประมาณนี้นะครับ ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับการพกพาเนาะสำหรับผู้หญิงผู้ชายนะครับ สามารถพกพาไปได้ทุกที่เลยนะครับ ถ่าย Vlog ถ่ายวิดีโอนะครับ เวลาเก็บก็ง่ายนะครับ เวลาเก็บก็ง่าย โอ้โห ดูมันดึงแม่เหล็กผมดิ เหนียวไม่เหนียวอะ